ตำรวจภาค 2 บุกทลายแก๊งอินเดีย เปิดเว็บพนันข้ามชาติ พบเงินหมุนเวียนกว่า 100 ล้านบาท มีแอดมินดูแลลูกค้า 21 คน เมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 11 มิถุนายน 2567 พลตำรวจโทสมประสงค์ เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พันตำรวจเอกทวี กุดแถลง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองปรือ และพันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พันตำรวจโทวีรชัย ทินกมุต สารวัตรสืบสวน สำนักตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี นำกำลังชุดศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ และเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และงานสืบสวนตำรวจท่องเที่ยว กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยา เข้าตรวจสอบบ้านพักเลขที่ 100/7 หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ข้ามชาติ จากการตรวจสอบบ้าน2ชั้น ขนาดใหญ่ มีรั้วรอบขอบชิด และมีสระน้ำในตัวบ้าน ชั้นล่างพบชาวอินเดียจำนวน 8 คน ทำหน้าที่เป็นแผนกแอดมิน เว็บพนันออนไลน์ กำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แชทพูดคุยดูแลลูกค้า และควบคุมระบบการฝากถอนเงิน ขณะที่ห้องนอนบนชั้น 2 พบชายชาวอินเดียอีก 13 คน นอนหลับพักผ่อนอยู่รวมทั้งหมด 21 คน ตำรวจจึงเชิญตัวชาวอินเดียทั้งหมด ลงไปชั้นล่างเพื่อตรวจสอบเอกสาร ทั้งนี้การตรวจสอบพบว่าชายชาวอินเดียไม่มีพาสปอร์ต 8 คน ส่วนที่เหลือมีพาสปอร์ตครบถ้วนถือวีซ่านักเรียนต่างชาติ โดยสามารถยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน 8 เครื่อง โทรศัพท์มือถือกว่า 100 เครื่อง ซิมการ์ดจำนวนมาก สมุดจดบันทึกรายชื่อลูกค้า เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน พลตำรวจตรีฉัตรชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เปิดเผยว่า การจับกุมสืบเนื่องจากศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ ได้สืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าว มีชาวอินเดียได้มาเช่าบ้านอยู่ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยพบความผิดสังเกตเกิดขึ้นจากมีคนอินเดียจำนวนมาก พักอาศัยอยู่แต่ภายในบ้าน จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อออกมารับ หรือออกไปซื้อวัตถุเพื่อทำอาหาร ประกอบกับค่าไฟพุ่งสูงถึงเดือนละ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน จึงใช้เวลาทำการสืบสวนเรื่อยมา และรวบรวมพยานหลักฐาน ขออำนาจศาลจังหวัดพัทยา ออกหมายค้นสนธิกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดังกล่าว ทั้งนี้พบว่าชาวอินเดียกลุ่มนี้ได้ดูแลเว็บพนันออนไลน์ถึง 7 เว็บ และมีลูกพี่ใหญ่เป็นคนอินเดียซึ่งอยู่ระหว่างตามตัวมาสอบสวน พบว่ามียอดเงินหมุนเวียนกว่า 200 ล้านรูปี คิดเป็นเงินไทยประมาณ 100 ล้านบาท ผ่านระบบบัญชีธนาคารที่ประเทศอินเดีย ส่วนระบบเซิร์ฟเวอร์ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด ซึ่งอยู่ในระหว่างการสืบสวนหาข่าว เบื้องต้นได้ควบคุมตัวชาวอินเดียทั้งหมด พร้อมของกลางไปทำบันทึกจับกุม ยังสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พร้อมประสานงานตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี ตรวจสอบการเดินทางว่าเข้าออกเมืองถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ พร้อมขึ้นแบล็คลิสต์บัญชีดำ สั่งห้ามเข้าประเทศไทย ก่อนส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเร่งขยายผลว่าชาวอินเดียกลุ่มนี้ มีเครือข่ายอยู่ที่ใดในประเทศไทยบ้าง และเพื่อดำเนินการกวาดล้างให้สิ้นซากต่อไป บรรยงจันรอดชลบุรีรายงาน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ